นี่แหละค่ะ บ้านผู้ใช้จริงของ Sun Mask นะคะ พี่หน่อยเดี๋ยวเข้าไปหาพี่หน่อยกันนะ
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ พี่หน่อย ว้ายพี่หน่อยหวัดดีค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาร์กหน้าอยู่
ค่ะ
มาร์กหน้าไปได้ด้วยแล้วก็ผัดคะน้าได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ
มันไม่ร่อนไม่ลอกเหรอ
ไม่เลยค่ะเห็นไหมสะบัดแล้วก็ไม่มีหลุดเลย
อะไรเลยเหรอคะ
อือหื
เออซันมาร์กก็ดีตรง
โอ้
อ
นี้แหละเนาะ
มันแนบชิดเลย
อ่า
แปลว่ามาร์กอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไงคะ เราทำงาน
ค่ะ
อือหือ
บ้านไปด้วย กวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าว มาร์กแล้วมันไม่หลุด
แล้วอย่างนี้พี่หน่อยประทับใจอะไรของ Sun Mask อีกคะ
ขอบอกว่าสิวอะค่ะ สิวที่อุดตันเนี่ย
อือหือ
พอมาร์กเสร็จวันสองวันนะคะมันจะดันทิ้ง
ฮะ
จริงค่ะ
โอ้
อ่ายอดเยี่ยมมาก แล้วก็เวลามาร์กนะคะ
ค่ะ
จะรู้สึกอุ่นๆเนาะมีความรู้สึกเหมือนเราได้สปานะอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
อยากจะรู้ด้วยว่าเวลาพี่หน่อยเนี่ยลอกออกมาแล้วสิบห้านาทีแล้วเนี่ยผิวจะสดใสขนาดไหน
อ่
ค่ะได้เว
ด้วย
า
ลาแล้วพอดีเลย
พอดีเลยนะ
ใช
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปห่น้าบ้านนะคะไปกันค่ะไปเลย
จ้ะ ค่ะ
ครบสิบห้านาทีแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวต้องรบกวนเนาะให้พี่หน่อยเนี่ยถอดมาสก์ออกดูซิว่าหน้าจะกระจ่างใสแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
โอ้แน่นอนค่ะ
พี่หน่อย
ต้องใสสวยแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ นะลอกออกเลยนะ
อ๋อ
ว้า
โอ
ว
้
หน้าใสแล้วก็รู้สึกว่าใบหน้าขาวขึ้นด้วยนะคะพี่หน่อยเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
คนที่ไปทำอ่า ไอ พี แอล มานะคะ ที่ช่วยให้ขาวใสแล้วก็ลดเลือนอ่าริ้วรอยเนาะแล้วก็ฝ้ากระพี่หน่อยลองเลยค่ะ Sun Mask ตอบโจทย์เลยค่ะเทียบเท่าเหมือนทำ
อืม
ไอพี
ค่ะ
แอล เลยนะคะ ซึ่งราคาประหยัดกว่าเยอะมาก ปกติแล้วเนี่ย คนเราเนาะเวลาโดนแดดโดนอะไรจะมีฝ้า
อืมอืม
นะคะ อันนี้คือแบบเนียนเลยค่ะ happy มากค่ะสำหรับตัวซันมาร์กนะคะ
happy มากอย่างนี้นะคะเออ ขอมอบ Sun Mask นะคะให้พี่หน่อยไปใช้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหคุณพี่คะของเขาดีจริงๆค่ะพี่ปูเป้คะการันตีจากผู้ใช้เยอะขนาดนี้นะคะปฏิบัติการของเราสำเร็จค่ะ
นี่แหละค่ะที่เรียกว่าความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครของ Sun Mask นะคะท้าให้คุณพิสูจน์กับเทคโนโลยีการมาร์กหน้าที่สุดยอดด้วยเทคโนโลยีของ Nano Bio Cellulose Stem Cell จากผล แอปเปิลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
รับรองว่าถูกและดีคุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ชั้นนำของโลกเลยทีเดียวไม่ลอง Sun Mask ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วนะคะเพิ่มความกระจ่างใสนะคะลดความหมองคล้ำสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะภายใน สิบห้า นาทีเหมาะกับผิวคนไทยมากๆนะคะอย่างนี้ต้อง Sun Mask เท่านั้นค่ะ Sun Mask หนึ่งกล่องมีสี่ซองใช้ได้หนึ่งเดือนราคาปกติกล่องละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทโปรโมชั่นพิเศษซื้อ Sun Mask สามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องทันทีในราคา สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มาร์กหน้าพรีเมียมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาประหยัดต้อง Sun Mask ค่ะ